ปังปอนจอมป่วน ตอน มนต์วิเศษปกป้องเงินออม โดยสถาบันคุ้มครองเงินฝาก สถาบันคุ้มครองเงินฝาก ร่วมกับปังปอน นำเสนอ เส้นทางการสร้างวินัยการออมและความรู้ เรื่องการคุ้มครองเงินฝาก ในรูปแบบหนังสือแฝด ทวินบุ๊ค เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงความรู้สำหรับประชาชนทุกกลุ่ม เด็กชายปังปอน มีผมสามเส้น มาเดินเล่นกับสุนัขชื่อเจ้าบิ๊ก เดินผ่านหน้าร้านขายของเล่นเห็นหุ่นยนต์ ปังปอนรู้สึกอยากได้แต่กระเป๋าแห้ง แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักปังปอน
ยินดีที่ได้รู้จัก ผมชื่อปกป้อง มาจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือ ดี พี เอ ครับ ถ้าปังปอนอยากได้หุ่นยนต์ก็เป็นไปได้ แค่มีวินัย เริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้
ดี พี เอ คืออะไร
สถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือ ดี พี เอ เป็นหน่วยงานของรัฐ จัดตั้งขึ้นเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของผู้ฝาก ที่ฝากเงินไว้กับสถาบันการเงิน หากสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครองถูกสั่งปิดกิจการ ผู้ฝากจะได้รับเงินคุ้มครองตามวงเงินและระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ปัจจุบันวงเงินคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท ต่อ หนึ่ง คน ต่อ หนึ่ง ธนาคาร ครอบคลุมผู้ฝากได้สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ฝากทั้งประเทศ ถ้าหากเกิดวิกฤตธนาคารเจ๊ง ถูกสั่งปิดขึ้นมา เงินของปังปอนก็ไม่หายไปไหน เพราะ ดี พี เอ จะทำหน้าที่คุ้มครองเงินฝากให้กับปังปอน โดยการจ่ายคืนให้ตามวงเงินคุ้มครองที่กฎหมายกำหนด ภายใน สามสิบ วัน สบายใจได้เลย
เจ้าบิ๊กก็ดุ คุ้มครองได้นะ
เจ้าบิ๊กก็เก่ง แต่ฝากเงินกับธนาคารจะอุ่นใจกว่า เพราะถ้าเกิดวิกฤต เจ้าบิ๊กจ่ายคืนไม่ได้นะ แต่ ดี พี เอ ให้ความคุ้มครองและจ่ายคืนให้กับผู้ฝากได้ การคุ้มครองเงินฝากให้เป็นหน้าที่ของ ดี พี เอ ดีกว่าครับ แถมฝากเงินในธนาคารยังได้รับดอกเบี้ยด้วยนะ
โอ้โห เงินฝากปลอดภัย มี ดี พี เอ คุ้มครองให้ด้วยขนาดนี้ ปังปอนชักอยากเปิดบัญชีเงินฝากบ้างแล้ว ว่าแต่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากยังไง เหมือนเจ้าบิ๊กขุดหลุมฝังกระดูกไหม
ไม่เหมือนสิ บัญชีเงินฝากต้องเปิดที่ธนาคาร ดี พี เอ คุ้มครอง ห้า ประเภทบัญชี ประเภทผลิตภัณฑ์เงินฝากที่ได้รับความคุ้มครอง คือ เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ เงินฝากกระแสรายวัน ใบรับเงินฝาก และบัตรเงินฝาก นู่นไงธนาคาร ปังปอนเปิดบัญชีในชื่อตัวเองได้เลย ให้ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะ ปังปอนยังเด็กก็ให้ผู้ปกครองเปิดเป็นบัญชีเพื่อหรือบัญชีโดยให้ก็ได้ ได้รับความคุ้มครองเหมือนกัน ตรวจสอบรายชื่อสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครอง สแกนได้ที่ คิว อาร์ Code
ถ้าธนาคารเจ๊ง ถูกสั่งปิดขึ้นมาจริงๆ DPA จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคืนให้ปังปอนล่ะ ก็ธนาคารเจ๊งไปแล้วนี่นา แง่แง่ของเล่นก็ไม่ได้ เงินฝากก็หายหรือเปล่าเนี่ย
ปังปอนไม่ต้องกลัวนะ เพราะ DPA มีการสะสมเงินกองทุน เก็บอยู่ในกองทุนคุ้มครองเงินฝาก เอาไว้ใช้เพื่อจ่ายคืนผู้ฝากโดยเฉพาะเลย
ปังปอนจะรีบกลับไปชวนแม่มาเปิดบัญชี
ถ้าแม่ปังปอนอยากรู้เรื่องการคุ้มครองเงินฝาก กด หนึ่งหนึ่งห้าแปด ศูนย์ข้อมูลคุ้มครองเงินฝาก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code
สถาบันคุ้มครองเงินฝาก พร้อมคุ้มครองเคียงข้างคุณ รับชมความสนุกของปกป้องและปังปอนเพิ่มเติม สแกนได้ที่ คิว อาร์ โค้ด